กลิ่นแก้วนางผิง 1แสงสะเก็ดดาวระยิบระยับกลางท้องฟ้าในยามคืนแรม ร่างบอบบางของหญิงสาววิ่งตัดนาเข้าแฝงความมืดกับร่มมะขามที่ล้มลงหลังเรือนนางผิวผู้เป็นแม่ สาบฟางข้าวที่เพิ่งนวดใหม่ยังคงลอยมากระทบปลายจมูกอันโด่งเป็นสันงามของหญิงสาว ร่างบอบบางที่นั่งทอดกายในที่เร้นมืดสะท้อนทอดถอนใจถึงนา คืนนี้เป็นเดือนมืดแม้มองไม่เห็นทางแต่เพราะความคุ้นเคยเข้าออกมาก่อนนับแต่ยังเป็นเด็กจวบจนเติบโตเป็นสาวรุ่น ร่างบอบบางจึงหลบถลันวิ่งวูบมาหลบอยู่ใต้ถุนเรือน เรือนนางผิวเป็นเรือนทรงไทยหลังเล็กๆที่พออาศัยหลับนอนกันเพียงสองคนแม่ลูกในเรือนนั้นมืดสนิทนางผิวคงนอนแล้วยังแต่แสงตะเกียงในเรือนเล็กที่ติดกับครัวเท่านั้นที่ส่องลอดร่องกระดานลงมา ผิงแหงนหน้าขึ้นมองแสงสว่างตามร่องแล้วลอบถอนใจอย่างโล่งอก แม่คงหลับสนิทไปนานแล้วร่างบอบบางจึงค่อยๆเหยียบกระไดเรือนอย่างแผ่วเบา ต้องกระทำตนเยี่ยงกับพวกขโมยขโจรทั้งที่ไม่ใช่ แต่หญิงสาวคือลูกสาวคนเดียวของนางผิว ผิงหลบหนีหน้าไม่อยากพบหน้าแม่ก็เพราะผิงไม่ปรารถนาไปเป็นทาสผู้ใด
นั่นใคร นางผิงใช่หรือไม่
เสียงนางผิวแวะขึ้นมาเหมือนรู้และจงใจให้อีกฝ่ายต้องเร่าร้อนใจขึ้นมาอีกครา
จ้า แม่ ฉันเองจ้า ผิง เองกลับมาหาแม่แล้วหรือ ขึ้นมาบนเรือนก่อนสิ
พลันเสียงถามสั่นสะท้านก็ลอดช่องกระดานลงมาอย่างร้อนรน
จ้า แม่ ฉันกลับมาแล้ว ฉันกลับมาเพราะคิดถึงแม่ ฉันไม่หนีแม่ไปไหนอีกแล้วจ้า ฉันยอมแม่แล้ว
หญิงสาวบอกเสียงอ่อนละห้อยดวงตามีแววโศก
เออ เข้ามาในเรือนก่อนผิง
เสียงแว่วสะอื้นมิรู้ดีใจหรือเสียใจกันแน่จากนางผิวผสมอยู่กับเสียงดานประตูที่ถูกถอด พอประตูถูกเปิดออกร่างบอบบางของผิงที่ยืนรออยู่ก็ถลาเข้าสวมกอดประคับประคองร่างอ้วนของนางผิวให้นั่งลงแล้วก้มลงกราบที่ตักด้วยกิริยาอันอ่อนช้อยและนุ่มนวล
แม่จ๋า แม่จะเอาฉันไปขายเป็นทาสใคร ฉันยอมแล้วจ้า เพราะฉันคงทนดูตาก้อนมายึดครองที่นาของเราไปเป็นของของเขาไม่ได้ด้วยเยี่ยงกันจ้า
หญิงสาวกล่าวเสียงสะอื้นไห้พร้อมหยาดน้ำตาที่รินไหลออกมาจากดวงตาคู่สวยปนเศร้า
โอ้ลูกแม่เอ๋ย หัวใจของเองช่างงดงามยิ่งนัก ผิงลูกรักของแม่
นางผิวเอ่ยเสียงสั่นเทาสะอื้นในหัวอกเจ็บในทรวงอย่างลึกๆจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่สงสารผิงอย่างจับขั้วหัวใจ หลบหายหนีหน้าแม่ไปเสียทั้งวันกว่าจะกลับเรือนก็ค่ำมืดคงหลบไปทำใจที่ฐานะต้องเปลี่ยนไปจากบุคคลที่มีอิสระต้องไร้อิสระเมื่อเป็นทาสเขา